สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามการดำเนินงานส่งเสริมการศึกษาให้แก่เยาวชน ในพื้นที่จังหวัดนครนายก วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนวัดพรามณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงติดตามการดำเนินงานส่งเสริมการศึกษาของโรงเรียนที่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบหก คน ได้ดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริต่างๆ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ควบคู่กับการใช้สื่อการสอนที่ทันสมัย เน้นให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมตามกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เพื่อให้เกิดการจดจำอย่างยั่งยืนด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้นักเรียนนำเศษวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้และของเล่น โดยนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ สังคม การงานอาชีพ และศิลปะมาบูรณาการร่วมกัน จนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลชนะเลิศการแข่งขันประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหกในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยี ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด นอกจากนี้ยังจัดการเรียนการสอนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยที่สอนให้นักเรียนชั้นอนุบาลรู้จักการเลี้ยงกบซึ่งเป็นสัตว์ที่พบเห็นได้ในชีวิตประจำวันทำให้นักเรียนเข้าใจถึงการเจริญเติบโตและวงจรชีวิตอีกทั้งส่งเสริมด้านงานอาชีพโดยจัดกระบวนการเรียนรู้เพิ่มและพัฒนาองค์ความรู้ในการทำเกษตรยั่งยืนตลอดจนการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเช่นทำกล้วยฉาบเผือกฉาบน้ำพริกปลาดุกและส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์เช่นไข่เค็มอัญชันขมิ้นและใบเตยเพื่อให้นักเรียนนำความรู้ไปปรับใช้สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวในอนาคต จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริที่มีผลการดำเนินกิจกรรมดีเด่นจำนวนหกโรงเรียนอาทิ นิทรรศการเด็กไทยใส่ใจสุขภาพของโรงเรียนวัดสุตตธรรมารามที่ดำเนินกิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกแก่นักเรียนในการนำสิ่งที่มีอยู่ภายในชุมชนมาแปรรูปให้เกิดคุณค่ารู้จักการเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์โดยให้นักเรียนนำผลผลิตที่ได้จากการปลูกต้นหม่อนภายในโรงเรียนมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิชาแยมคุกกี้เป็นต้น นิทรรศการความสำเร็จด้านการจัดการเรียนรู้ด้านการจัดการสหกรณ์ของโรงเรียนบ้านเขาส่องกล้องซึ่งได้รับรางวัลพระราชทานโรงเรียนจัดการเรียนรู้การจัดการสหกรณ์ดีเด่นระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยการดำเนินกิจกรรมภายใต้หัวข้อหนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพที่บูรณาการหลักสูตรของสถานศึกษาเข้ากับวิชาสหกรณ์สี่ด้านประกอบด้วยด้านพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านวิชาการด้านบริหารจัดการและด้านความสำเร็จเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์การประกอบอาชีพและระบบการบริหารจัดการสหกรณ์โดยวิทยาลัยการอาชีพนครนายกและวิทยาลัยเทคนิคนครนายก เข้าไปให้คำแนะนำและให้ความรู้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์เช่นน้ำยาล้างจานเต้าหู้นมสดไข่เค็มน้ำสมุนไพร ส่วนโรงเรียนวัดพลอยกระจ่างสีดำเนินโครงการยุวเกษตรกรน้อยตามรอยพ่อภายใต้โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ด้านการเพาะเห็ดฟางจากวัชพืชที่ได้จากท้องถิ่นโดยไม่ใช้ฟางเพื่อสนองพระราโชบายที่ได้พระราชทานคำแนะนำในการดำเนินกิจกรรมเพื่อลดรายจ่ายการดำเนินการนอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนนำผลผลิตจากเห็ดฟางมาประกอบเป็นอาหารกลางวันได้แก่แกงเขียวหวานเห็ดฟางด้วย ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ข้าราชการครูผู้ปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการพร้อมกับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทภายในบริเวณโรงเรียนซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงติดตามการแลกเปลี่ยนทางวิชาการและการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยชิบะประเทศญี่ปุ่น
วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยชิบะ ประเทศญี่ปุ่น ณ ที่นั้นมีดอกเตอร์ทาเคชิ โทคุฮิซะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยชิบะเฝ้ารับเสด็จ และถวายช่อดอกไม้ พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัตซุชิ นิชิดะ รองอธิการบดีฝ่ายการต่างประเทศ และศาสตราจารย์ประจำบัณฑิตวิทยาลัยสาขาเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยชิบะเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมหนึ่งชั้นห้า เพื่อส่งเข้าร่วมพิธีลงพระนาม และลงนามต่อยอดความตกลงด้านการแลกเปลี่ยนทางวิชาการ และการแลกเปลี่ยนนักศึกษา โดยมีศาสตราจารย์ฮารุอาคิ นากายะ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยชิบะ ศาสตราจารย์มิโนรุเซกิ รองอธิการบดีและศาสตราจารย์ด้านเคมีชีวะและวิศวกรรมศาสตร์ บัณฑิตวิทยาลัยสาขาวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยชิบะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงร่วมในพิธีดังกล่าว ในการนี้ดอกเตอร์ทาเคชิ โทคุฮิซะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยชิบะ กล่าวถวายการต้อนรับ ทางมหาวิทยาลัยชิบะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จมาตามคำกราบทูลเชิญของอธิการบดีมหาวิทยาลัยชิบะ เพื่อสานต่อความร่วมมือเกี่ยวกับโครงการต่อเนื่อง การแลกเปลี่ยนทางวิชาการ การแลกเปลี่ยนนักศึกษา ระหว่างสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ กับมหาวิทยาลัยชิบะ ทั้งในเรื่องของนักศึกษาและนักวิจัย ซึ่งทางมหาวิทยาลัยมีความร่วมมือกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โดยผ่านโครงการแกนกลางแห่งเอเชีย หรืออาเซียนคอร์โปรแกรมที่ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมเพื่อการส่งเสริมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศญี่ปุ่น หรือ เจ เอส พี เอส และสภาวิจัยแห่งชาติของประเทศไทย และสมาชิกในประเทศจีน เกาหลี ไต้หวัน โดยมีฮ่องกง สิงคโปร์ และมาเลเซียมาร่วมในระยะต่อมา เพื่อสร้างผลงานวิจัยระดับโลกในภูมิภาคเอเชีย และส่งเสริมการพัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่ โดยสร้างความร่วมมือที่ยั่งยืน ความสัมพันธ์และสร้างเครือข่ายงานวิจัย ระหว่างกลุ่มวิจัยและสถาบันการศึกษาในประเทศแถบเอเชีย มหาวิทยาลัยชิบะเป็นมหาวิทยาลัยนานาชาติที่เก่าแก่ในประเทศญี่ปุ่น เปิดสอนด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ เป็นผู้นำด้านศูนย์การวิจัยและวิชาการ ทั้งด้านการแพทย์ เภสัชศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และวิทยาศาสตร์การเกษตร ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ได้ส่งริเริ่มลงพระนามความร่วมมือแลกเปลี่ยนนักศึกษาปริญญาโท ปริญญาเอก ได้มีการแลกเปลี่ยนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยชิบะจำนวน สิบเอ็ด คน และนักศึกษาจากสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์จำนวน หนึ่ง คน ทั้งนี้ได้มีการตีพิมพ์ผลงานวิจัยที่มีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยชิบะ เป็นผู้ร่วมวิจัยและร่วมเขียนงานวิจัยจำนวน สอง ชิ้น ในวารสารวิชาการนานาชาติที่มีคุณภาพและได้รับการยอมรับทั่วโลก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระดำรัสแสดงความดีใจที่ในวันนี้สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์และมหาวิทยาลัยชิบะได้ทำบันทึกข้อตกลงมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความร่วมมือด้านวิชาการและงานวิจัยอย่างมีประสิทธิภาพ สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เป็นสถาบันการศึกษาในระดับบัณฑิตวิทยาลัยในด้านวิทยาศาสตร์ โดยมีคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกเช่น เอ็ม ไอ ที และมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ เป็นต้น นอกจากนี้สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เป็นสถาบันการศึกษาที่มีความโดดเด่นงานวิจัยระดับนานาชาติ ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในวารสารวิชาการนานาชาติชั้นนำต่างๆ อีกทั้งเป็นศูนย์กลางในการฝึกและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อให้เกิดความร่วมมือในระดับประเทศและระดับนานาชาติ
Since two thousand thirteen, when an official memorandum of understanding was signed between Chiba University and C R I and Chulabhorn Graduate Institute, Students Exchange Program has been established, and there have been eleven M S C and P H D students from Chiba University and one Thai P H D student from C C I participated in the student exchange program between our two institutes. Since two thousand fourteen, there have been two publications with the student from Chiba University as co-author.
One of the papers was selected as supplementary cover of Journal of Organic Chemistry.
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระดำรัสเพิ่มเติมก่อนจะทรงลงพระนามความร่วมมือในครั้งนี้ว่า ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือดังกล่าวจะช่วยส่งเสริมการทำงานให้ดีขึ้นมากและทำให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์และมหาวิทยาลัยชิบะ เป็นสถาบันที่จะเกิดความร่วมมือในระดับนานาชาติและจะช่วยให้เกิดกิจกรรมที่สำคัญที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่ทั้งสามสถาบันเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อไปในอนาคต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและประกอบพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์ณวัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ยอดปรางพระมหาธาตุเจดีย์และประกอบพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์ณวัดมหาธาตุวชิรมงคลอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ซึ่งคณะสงฆ์ข้าราชการและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกระบี่ร่วมกันจัดสร้างพุทธสถานและพระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อีกทั้งเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนตลอดจนเป็นศูนย์ธรรมทัศนศึกษาของพระภิกษุสามเณรนักเรียนนักศึกษาและประชาชนโดยพระมหาธาตุเจดีย์มีความสูง เก้าสิบห้า เมตร ฐานกว้าง ห้าสิบคูณห้าสิบ เมตร วัดมหาธาตุวชิรมงคลเดิมชื่อวัดบางโทงสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายได้รับพระราชทานวิสงครามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ปัจจุบันพระราชวชิรากรพิสารปุรินทโกเป็นเจ้าอาวาส
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดสงขลา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยครูสถานีตำรวจภูธรอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาขณะเดินทางกลับที่ตั้งโดยเหตุเกิดบริเวณบ้านป่ากอหมู่ที่ห้าตำบลเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง แรงระเบิดทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนห้านายได้แก่พันตำรวจโทไพศาลแสงอรุณและดาบตำรวจสัญญาจันแก้วที่เข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ดาบตำรวจสุภชัยรักนุ่นดาบตำรวจประคองช่วยนุกูลและดาบตำรวจสุกรีหยีตาเหซึ่งเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านตำแยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาคณะครูและบุคลากรโรงเรียนปากพลีวิทยาคารรวมทั้งคณะผู้แทนนักเรียนโรงเรียนปากพลีวิทยาคารอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกและประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพรรณนามัยแข็งแรงและหายจากพระอาการประชวรในเร็ววันโดยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในการสืบสานพระราชปณิธานช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะผู้ประสบภัยต่างๆทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วค่ะค่ำนี้คุณธนสรอมาตยกุลและดิฉันเบญจมาลันทิพย์ขันทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ